สวัสดีครับ ทุกๆวันก่อนที่จะออกไปทำงานนอกบ้าน จะมานั่งดื่มกาแฟบริเวณหน้าบ้านและรดน้ำต้นไม้ วันนี้แปลกใจตั้งแต่ออกมานั่งแล้วล่ะครับ มีนกปรอดสองตัว ส่งเสียงดัง บินวนไปวนมา เราก็คิดว่ามันเป็นธรรมชาติ ดื่มกาแฟเสร็จเริ่มรดน้ำต้นไม้ มาถึงจุดจุดหนึ่งมาเจอรังนก ในรังมีลูกนกสองตัว ชูคอง่าปากพงับพงับ เพื่อจะรอรับอาหารจากแม่ ก็คิดขึ้นมาได้ ที่นกสองตัวส่งเสียงดังเมื่อสักครู่นี้ เป็นการปกป้อง และให้สัญญาณต่อลูกว่าจะมีภัยมาถึงนะ ก็เลยให้ท่านชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ที่มีรูปนก เป็นการบ่งบอกถึงความหวงแหน ความผูกพันระหว่างแม่กับลูก ระหว่างพ่อกับลูก ให้ท่านได้เป็นข้อคิดนะครับ ฉะนั้นท่านไปเจอนก ไปเจอสัตว์อะไรก็แล้วแต่ ท่านอย่าคิดทำร้ายเขานะครับ ถ้าทำร้ายเขา เท่ากับว่าท่านทำร้ายครอบครัวเขาด้วย และถือโอกาสฝากไปถึงทุกๆท่านที่คิดจะทำร้ายใครคนใดคนหนึ่ง อย่าได้คิดทำร้ายเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านยังมีลูก ยังมีคนที่บ้าน รอรับการกลับของเขาอยู่ ถ้าท่านทำร้ายเขา เท่ากับว่าท่านได้ทำร้ายครอบครัวเขาด้วย สวัสดีครับ